สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่เขากำลังเตรียมงานออกหว่านะครับ งานออกหว่า ที่หน้าร้านทับทิม กลางเมืองแม่สะเรียงนะครับ เจ็ด แปด เก้า ตุลาพรุ่งนี้เขาจะมีงานกันแล้วก็เตรียม พวกประดับโคมไฟกันทั้งเมืองนะฮะ นะครับนี้จะมีโคมไฟนะครับแล้วก็มี พวกประดับนะฮะนี่ครับ โคมไฟเทียน จัดสามวันนะครับแต่น่าเสียดายผมคงไม่ได้ อยู่ร่วมนะฮะแต่ว่าก็ เก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้นะครับตรงนี้จะเป็นโคมไฟยาว สุดด้านนู้นเลยนะฮะ ถ้าใครมีโอกาสมาครับเที่ยวแม่ฮ่องสอนงานออกหว่านะฮะ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม อยู่ที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โอ้นี่เป็น โรงหนังเก่า เวียงใหม่ อดีตโรงหนังเก่าซึ่งตอนนี้ก็คงจะไม่ได้นั่นแล้วครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ